ช่องชนกันผิดผิด นี่ จับดีๆเออจับแน่นๆ
แดง
ช่องช่องผิดผิด
เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว แล้ว
ช่องช่องปันดูช่องด้วย ดูดูปันดู นี่ปันช่อง นี่ช่องฝั่งนี้อยู่ไหน ช่องอยู่ไหน
นี่
เอาช่องอยู่นี่นี่ จับให้มันชนกัน
โดน
ดัน
ดัน จะ
ช่องอยู่ไหน อีกฝั่งหนึ่ง ช่องนี่ ผิดผิด ช่องอยู่นี่เอาชนกัน
เจ็ดเจ็ดแล้ว
อ่า
เจ็ดแล้ว
อาทำ ดูช่องด้วยปันปันช่องช่องช่องผิดผิด
อีกละ
มันใส่ไม่เข้าถ้าช่องไม่ชนกันนะอ้าวนี่
เก้า
ปันมองทำงาน